ที่ 3 เรื่องของ self esteem นะคะ ใครที่จะมาเข้า Workshop อย่าลืมนะคะ รีบลงทะเบียนนะคะ ก่อนที่จะเต็มวันที่ 19-20 สิงหาคมนะคะ เปิดปีละครั้งเท่านั้นนะคะ มาพัฒนายกระดับผลลัพธ์ทุกเรื่องนะคะ โดยการพัฒนา self esteem นะคะอ่ะไปที่ประเด็นที่1นะคะพ่อแม่เลี้ยงลูกโดยมี unconditional love ก็คือความรักที่ไร้เงื่อนไข นะคะเดี๋ยวจะพูดตัวอย่างให้ฟังว่าเนี่ยคือความรักที่มีเงื่อนไข ซึ่งอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ดีนะคะ อันนี้ทำให้เด็กไม่ยอมรับในตัวเอง โห เพื่อนข้างบ้านลูกเขาสอบได้คะแนนเท่านี้นี่เขาทำยังไงอ่ะทำไมลูกไม่ได้แบบเขาบ้างอ่ะ นะคะ ถ้าดื้อแม่จะไม่รักนะ ถ้าดื้อพ่อจะไม่รักนะเห็นไหมคะ อย่าคิดนะคะ บางทีผู้ใหญ่พูดไปด้วยอารมณ์ อย่าคิดนะคะว่าเด็กไม่ได้เชื่อตามนั้น เขาเชื่อตามนั้นเขาแยกแยะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กใน7 ขวบปีแรกเนี่ย สมองคือฟองน้ำ รับทุกอย่างที่ผู้ใหญ่พูดเข้ามา แยกแยะสมองตรรกะยังไม่แข็งแรงพอที่จะแยกแยะได้ว่าผู้ใหญ่พูดจริง พูดไม่จริง พูดเล่น พูดจริง แยกไม่ได้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าไม่รักหรือว่าเนี่ยไม่ใช่ลูก บ้านนี้เป็นเด็กแบบไปเก็บมาเลี้ยงอะไรเงี้ย คือเข้าใจไหมคะแบบคำพูดเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันทำให้เด็กเนี่ยถ้าภาษาทั่วไปที่เรียกว่าปม เกิดเป็นปมเนี่ยนะ มันก็คือทำให้เด็กเกิดความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับโลกใบนี้ เกี่ยวกับผู้คน นะคะ แล้วก็ไม่จบแค่นั้นเพราะมันส่งผลต่อทั้งชีวิตของเขาเลยค่ะ ส่งผลต่อทุกความสัมพันธ์ในชีวิตเขา ผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตของเขาเลยนะ ใครที่คิดจะมีลูก ใครที่มีลูกอยู่แล้ว ใครที่ กำลังมีความรักที่ มีเงื่อนไขกับลูกนะคะ รีบเปลี่ยนเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้จะบอกว่าเราแสดงออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่า ผู้ใหญ่มักจะบอกว่า หวังดี อยากให้ลูกได้ดี อยากให้เขาขยัน อยากให้เขานู่น อยากให้เขานี่ค่ะ แต่ว่าคุณใช้ผิดวิธีอยู่นะคะ โดยการไป ถ้าทำแบบนี้พ่อจะไม่รักแม่จะไม่รักนะ นี่ค่ะ นี่คือทางอ้อม โดยที่ไม่รู้ตัว แสดงความผิดหวังทางสีหน้าแววตาการกระทำ เวลาที่ลูกไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ เช่น สอบตก คุณอาจจะบอกว่าไม่ได้ว่า ไม่ได้พูด ไม่ได้ว่า ไม่ได้ติเตียน ไม่ได้อะไร แต่สายตาที่ผิดหวัง นั่นแหละ เด็กเอาไปตีความละ ถูกไหมคะ ฉันไม่ดีพอ พ่อแม่ไม่รักฉัน ตอนที่พี่สาวฉันสอบได้คะแนนดี แม่ดูดีใจมากเลย อ่ะ กลับมาเด็ก คนเราเป็น meaning making machine ค่ะ เราเป็นเหมือนเครื่องจักรที่หาความหมายให้กับทุกสิ่งที่เราเห็นที่เรารับรู้ ซึ่งการให้ความหมายเนี่ย มันไม่ตรงอยู่แล้วแหละ มันผิดเพี้ยนบ้างแหละ ถูกไหม แต่เด็กใน7ปีแรกเป็นไงคะ สมองเหมือนฟองน้ำรับทุกอย่าง คิดว่าทุกอย่างจริง แยกแยะไม่ออก นะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พูดอะไรเชื่อหมด พ่อแม่แสดงออกในความผิดหวังเด็กคิดทันที ฉันไม่ดีพอ ฉันฉลาดสู้พี่ไม่ได้ ฉันไม่ใช่คนฉลาด ฉันไม่ใช่คนเก่ง พ่อแม่ไม่รักฉัน พ่อแม่ผิดหวังในตัวฉัน ฉันเกิดมาทำไม เข้าใจไหมคะ ตีความยาวเลยนะคะ จากแค่คำพูดที่ผู้ใหญ่ไม่ได้ระวัง นะคะ พูดออกไปเกิดผลยาวเลยนะคะ หรือ ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ไปชื่นชมคนอื่น แล้วไม่ชมเด็ก เข้าใจไหม นะคะ แล้วก็ดูเหมือนผู้ใหญ่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นมากเหลือเกินอะไอ้เรื่องที่เด็กบ้านอื่นมีแต่เด็กบ้านนี้ไม่มีอะนึกออกไหมคะ เช่นไปให้ความสำคัญแบบ เอ๊ะเพื่อนคนนี้ ของลูกเนี่ยโอ้เขาแบบยังไงหรอมันเป็นยังไงทำไมเขาเรียนเก่งจังเลยโอ้น่าชื่นชมพูดถึงบ่อยๆดูโฟกัสกับเด็กคนนี้ดูชื่นชมลูกพี่ลูกน้องอีกบ้านนึงอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ ถึงแม้จะไม่ได้ว่าลูกของคุณนะคะแต่คุณกำลังชม คนอื่นอยู่มันทำให้เด็กเป็นไงคะเป็น machine <laughs> เป็น meaning making machine อีกแล้วคือตีความหมายกลับมาเกี่ยวกับตัวเองทันทีเพราะว่าอะไรเด็กเนี่ยนะ เขานอกจากเขาจะหาความหมายกับทุกสิ่งแล้วเนี่ยเขายังคิดว่าอะไรคะนี่ลักษณะของเด็กเลยค่ะ เขาคิดว่าทุกเรื่องเกี่ยวกับเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณชมคนอื่นเขาจะเอามาเกี่ยวกับเรื่องตัวเขาให้ได้อ๋อพ่อแม่ชมคนนั้นใช่ไหม แปลว่าฉันไม่ดี เพราะว่าพ่อแม่ชมเขาแต่ไม่ได้ชมเราเข้าใจไหมคะ อ่ะนะเห็นไหมคะว่า <laughs> หลายคนที่ยังไม่มีลูกเนี่ยอาจจะฟังจบทั้งหมดทุกตอนของซีรีส์นี้นะ self esteem เนี่ยแล้วรู้สึกว่าโหมันไม่ง่ายเลยนะเดี๋ยวบอกเลยค่ะว่ามันไม่ง่ายจริงๆค่ะนะคะ ทุกวันนี้คุณจะคิดแค่ว่า มีเงิน พร้อมเลี้ยงลูกให้มีการศึกษาที่ดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ย มันไม่พอนะคะถ้าคุณเลี้ยงให้เขา low self esteem เนี่ยนะคะ เรียนโรงเรียนที่ดีแค่ไหน นะคะ มีโอกาสมากแค่ไหนแต่ถ้า low self esteem ถ้าขาด self esteem เนี่ยนะคะมันก็คือส่งผลกระทบต่อทุกเรื่องในชีวิตเลยไงคะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณไม่มีทางเลือกนะคะถ้าคุณอยากเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพตัวคุณที่เป็นพ่อแม่ต้องพัฒนา self esteem ค่ะเพราะเมื่อคุณ self esteem สูงคุณจะส่งต่อสิ่งนี้ให้กับลูกด้วยเช่นกันคุณก็จะทำให้ลูกเนี่ยมี self esteem ที่สูง นะคะ อ่ะไปที่ข้อที่2ค่ะ <laughs> สมุดหนามาก แล้วบางทีก็อ่านลายมือตัวเองไม่ออกเลยนะ ข้อที่2ค่ะ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกให้ self esteem สูงคือพ่อแม่ที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าภายใน นะคะแรงจูงใจภายในหรือที่เรียกว่า intrinsic motivation คือคนเรามีแรงจูงใจ2แบบอยู่แล้วในการทำทุกสิ่ง extrinsic คือภายนอก เงินเดือนโบนัสการยอมรับจากคนอื่นตำแหน่งที่สูงขึ้นสถานะทางสังคมที่ดีขึ้นพวกเนี้ยคือ extrinsic motivation มันคือแรงจูงใจภายนอกให้เราทำสิ่งต่างๆนะทุกสิ่งที่เราตื่นนอนมาจนเรานอนหลับแต่ละวันเนี่ยมันเกิดมาจาก2สิ่งนี้นะ ทุกคนมี2อย่างปนกันแต่มันจะมีน้ำหนักไปทางไหนมากน้อยกว่ากัน คนที่เลี้ยงลูกให้ self-esteem สูงเนี่ยคือโฟกัสที่ intrinsic นะคะเรื่องภายใน โฟกัสกับเรื่องของ core value ที่ดีๆนะคะคุณสมบัติภายในที่ดีๆ เช่น การตระหนักรู้ในตัวเอง ความซื่อสัตย์ นะคะความขยัน ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจนะ เป็นไงคะเป็นคุณสมบัติภายใน นะคะ empathy อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือ key หลักๆ สิ่งเหล่านี้ต้องมีนะ <laughs> ไม่ต้องมีครบทุกข้อไอสิ่งเหล่านี้ที่ basic ที่พูดมาต้องมีนะคะ ให้คุณค่ากับการใช้เวลาร่วมกันนะ คุณภาพของความสัมพันธ์นะคะ ความรัก การมีเพื่อนที่ดี การมีประสบการณ์ดีๆในชีวิต นะคะที่สร้างความสุขให้กับเรา สร้างความเติมเต็มให้กับชีวิต การได้ทำสิ่งที่เรามี passion การได้ทำสิ่งดีๆให้กับโลกให้กับคนอื่นนะ เห็นไหมเป็นภายใน นี่คือแรงจูงใจภายใน เป็นสิ่งที่อยู่ภายใน เป็นคุณค่าภายใน อ่ะ แต่ถ้าพ่อแม่ไปโฟกัสกับ extrinsic อะไรที่มันเป็น external ที่มันเป็นภายนอกนะคะ เช่น ทริปนี้ที่เราไปเที่ยวกันเราถ่ายรูปไปอวดในโซเชียลมีเดียแบบสวยหรือยัง มีการลงฟิลเตอร์ภาพฉันสวยหรือ perfect แล้วหรือยัง ลูกฉันหน้าตาดีที่สุดแล้วหรือยัง <laughs> เข้าใจไหมคะ บ้านคนนั้นคนนี้หลังใหญ่แค่ไหน บ้านหลังนี้ บ้านนี้เขาขับรถอะไร นะ โฟกัสที่เปลือกนอกใช่ไหมคะ คนนี้คนนั้นใช้แบรนด์เนมหรือเปล่า ใครมีแบรนด์เนมเยอะกว่ากัน <laughs> เนาะคะ บ้านนั้นบ้านที่เขาได้ไปเที่ยวต่างประเทศไหม เขาลงรูปอะไรในโซเชียลมีเดียเห็นไหมแบบเป็นเรื่องเปลือกนอก เป็นเรื่องภายนอกนะคะ รวมทั้งเรื่องของการที่ลูกเรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่งเนี่ย ได้เหรียญรางวัลไหม ได้ถ้วยรางวัลไหม ไปแข่งกีฬาแล้วได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ลูกได้ที่หนึ่งนะเราต้องอวดลงโซเชียลมีเดียให้โลกได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้นะ อันนี้คือการโฟกัสกับ ปัจจัยภายนอกนะคะ หรือว่าเรื่องที่มันอยู่แบบเปลือกนอกอะ่ะ มันอยู่ข้างนอก มันไม่อยู่ในจิตใจ ไม่ได้อยู่ข้างใน ไม่ใช่ factor ที่เป็นภายในอะ่ะนึกออกไหมคะ นะคะ คือประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณขับรถอะไร หรือคุณมีเงินเยอะแค่ไหนนะ มันคือการโฟกัส เข้าใจไหม คือหลายคนที่แบบโอ้ขับซูเปอร์คาร์แล้วก็แบบว่าแบบมีเงินเยอะมากรวยมากอะไรก็ตามเนี่ย ประสบความสำเร็จมาก แต่เขาให้คุณค่ากับปัจจัยภายใน ความดีประสบการณ์ชีวิต ความสุข ความเติมเต็ม การได้ทำประโยชน์กับสังคม เข้าใจไหมคะเขาไม่ได้เขามีซูเปอร์คาร์ก็จริง แต่เขาไม่ได้เป็นทั้งแบบว่าซูเปอร์คาร์ฉันจะสู้ซูเปอร์คาร์บ้านอื่นได้ไหมอุ้ยบ้านนั้นมีซูเปอร์คาร์10 คันแล้วฉันต้องเกทับฉันต้องมี12 คันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกนะแบบพูดเสมอเลยว่าคุณอยากมีอะไรในชีวิต ถ้ามันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครคุณมีเลยค่ะ ไม่ได้เป็นการบอกว่าการมีสิ่งเหล่านี้ไม่ดี แต่โฟกัสของเราอยู่ที่ตรงไหนต่างหากนะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะคะ บางคนโฟกัสกับเรื่องภายนอก เช่นหน้าตาลูกนะคะ ความสำเร็จลูกเรียนเก่งไม่เรียนเก่งได้ถ้วยรางวัลอะไรอะไรเหล่านี้เนี่ยนะคะไม่ได้ทำให้เด็ก self esteem สูงนะคะไม่ได้ทำให้เด็ก self esteem สูง นะคะ